สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันพฤหัสบดีที่ 4 ธันวาคมนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้เพชรยินดีพรีเมียมที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับออกสตาร์ทเวลา 18 นาฬิกานะครับเปิดหัวความมันคู่แรกมา คำถามคือว่าใครหล่น คำถามคือว่าใครหล่นก่อนเลยนะครับใครหล่นใครหลับนะครับโอกาสนับน็อกเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากเปิดหัวความมันคู่แรกของเพชรยินดีพรีเมียมวันนี้เจริญบุญเล็กบุรณามวยไทยกับวราพลหรือว่าด่วน88ทรงเดียวกันเลยเตะขา ล้วงท้องนะครับเตะขาล้วงท้องนะครับเจริญบุญเล็ก นะบุรณามวยไทยเยี่ยวนี้ไม่ต้องบอก นะ โดนนี่ไม่มียุบทุบไม่หล่นนะเอาง่ายๆสะเทือนน้ำสะเทือนบกแน่นอนนะครับจุดเด่นของมันก็คือแข็งแรงเจริญบุญเล็ก เตะขาล้วงท้องแล้วในได้ด้วยนะครับในได้ด้วยนะครับในได้ด้วยนั่นคือจุดแข็งเลยแต่ว่าจุดอ่อนคือระบบการป้องกันตัวไม่มีจะเปิดหน้าท้าแรกท้าดวลอย่างเดียวมวยขวาท้าดวลนะครับเตะเข่าแข็งแรงนะครับเตะขาล้วงท้องมีโอกาสได้ลุ้นนับน็อกเลยแหละวราพลศูนย์กีฬากุดชิมหรือว่าด่วน88ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นมวยซ้ายทรงเดียวกันเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายได้หนักได้แรงนะครับแต่ว่าโดนไม่ค่อยได้ หัวใจเนี่ยเป็นรองทางด้านของเจริญบุญเล็กหัวใจเป็นรองทางด้านของเจริญบุญเล็กเปิดหัวคู่แรกวันนี้ผมไปเจริญบุญเล็ก มีโอกาสได้ลุ้นนับน็อกด้วยนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่3ยิ้มสยามทอเทพสุนควรกับพลอยมงคลจอเมืองศรีคู่นี้ดูที่เวทน้ำหนัก ที่ผ่านมาเนี่ยยิ้มสยาม นะทอเทพสุนควรเป็นตัวเดียวที่มาอยู่กับกัปตันเคน ให้มาก่อนตัวเดียวนะครับมาอยู่กับตันเคนนัดลึกไผ่กัปตันเคนก็เนี่ย กัปตันเคนเป็นรุ่นน้องของไทยแลนด์รุ่นพี่ของมนัสศักดิ์นิดหนึ่งตอนที่อยู่ปิ่นสินชัยนะครับ ปิ่นสินชัยที่ทำมวยมีไทยแลนด์มีมานะศักดิ์มีกัปตันเคน ก่อนหน้านี้ก็มีปืนไทยนะครับปืนไทยที่ทำแสนเชิงเล็กกับแสนชัยนะแล้วก็พี่แสนเชิงซีเยนกุ้ยเจ้าของฉายานะครับพี่น้อยเบิกเลิกแต่ว่าพี่น้อยเบิกเลิกแกตา หนักไปทางสอนมวยมากกว่าแล้วก็มีนิกเนมอีกคนหนึ่งอยู่ที่วอสันใต้นะครับ ยิ้มสยามทอเทพสุนควรที่ผ่านมาต่ออยู่104 105 106วันนี้ขึ้นมาต่อ112ต่อยกับพลอยมงคลจอเมืองศรี ของเสียโจ๊กเขานะตัวเนี้ยตัวท็อปของค่ายที่เดียวกับเกณฑ์ดาวนั่นแหละทางด้านพลอยมงคลล่าสุดเพิ่งจะน็อกทางด้านของเพชรสิริไปเมื่อวันที่13พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย นะนับดูว่ากี่วันนะครับวันนี้วันที่4ธันวาคมเพิ่งจะน็อกทางด้านของเพชรสิริปานนิวัฒน์มวยไทยไป เมื่อวันที่13พฤศจิกายนที่ผ่านมาไม่น่าจะเกิน2สัปดาห์นะครับตัวท็อปของค่ายพลอยมงคลนะครับจังหวัดเตเขาและพลอยมงคลเสือดีมากต่อยที่ราชดำเนิน ราคารอเชียร์ทุกทีนะครับวันนี้ไปที่พลอยมงคลนะครับวันนี้ไปที่พลอยมงคลนะครับแล้วก็แพรวพราววันนี้ต้องเกิด แพรวพราวนะครับวันนี้ลดโหลดอย่างมากๆลดโหลด สุดๆแล้ว นะวันนี้ต้องเกิดจัดมาให้เกิดเลยนะครับแต่เกิดได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องติดตามดูเพราะว่าแพรวพราวเป็นน้องรักของเสี่ยโบ๊ท น้องรักของเสี่ยโบ๊ทสมัยก่อนนะมี 3D 3A นะแล้วก็ชุดหลังเนี่ย3ตัวเนี่ย คือเพชรดำบุญหลงแล้วก็แพรวพราวหรือว่าปากคาบเนี่ย3ไฟดังทั้งนั้นเลยสมัยก่อนนะดังมาจากเสี่ยโบ๊ทเลย วันนี้ต่อกับใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทยทองใจสิงห์ตกรอบมาจากมวยรอบปูนเสือ แล้วก็เหลือเวทีไปนานด้วยหลายเดือนนะครับล่าสุดแพ้น็อกเทียนหลวงวันนี้เจอกับแพรวพราว ลุ้นที่ร่างกายของแพรวพราวเพราะว่าแพรวพราวที่ผ่านมาโดนหนักๆมาทั้งสิ้น โดนของหนักมาทั้งนั้น ก่อนหน้าที่จะหยุดไปเนี่ยโดนสิงห์บุรีศศิประภา ยำยับเลย นะก่อนนั้นเนี่ยตัดสินใจจะเลิกมวยทีนึงแล้วตอนนี้กลับมาใหม่นะครับกลับมาใหม่วันนี้ต้องเกิดแพรวพราวนะครับท้าด่วนชวนแรกชวนทะเลาะหัวใจเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหัวใจเนี่ย ประมาณ18คันรถ10ล้อหัวใจดีมากหัวใจสู้นะถ้าไม่หลับคาเวทีปลาคาร์ฟไม่มียอมนะครับปลาคาร์ฟไม่มียอมปลาคาร์ฟก็คือแพรวพราวนั่นแหละวันนี้ลดโหลดนะวันนี้ลดโหลดนะต้องเกิดวันนี้จัดไม้เกิดโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็คู่เอกแคนชัยกับเพชรลุ่งอีกทีหนึ่ง แคนชัยกับเพชรลุ่งอีกทีนะครับคู่นี้ขวากับซ้ายซ้ายกับขวา ที่ผ่านมาทางด้านของเพชรลุ่งโดนแคนชัยน็อกมา โดนแคนชัยน็อกมาแคนชัยต่อยในเพชรยินดีแพ้น้อยมากนะ แพ้น้อยมากนะขึ้นมาเป็นคู่เอกแล้วจากคู่ประกอบรายการเลยมาใหม่ๆในทีมของพี่ช่างรุ่นศรีสะเกษนะครับอยู่กับเสี่ยจุ๋มพันศักดิ์รัตนบุรีนะครับมวยซ้ายซ้ายทางเดียวเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายซ้ายทั้งแถบ ในขณะที่เพชรลุ่ง ปกติต่อยกับคนอื่นเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพชรลุ่งพลิกชนะหยกมรกตมา พลิกชนะหยกมรกตมานะเพชรลุ่งแต่ว่าต่อยกับแคนชัยเนี่ยต้องเดินปกติเพชรลุ่งจะต่อยแต่เกมรับเพชรลุ่งอยู่เนี่ยสกเอกวินเนี่ย ของน้องผมเนี่ยไอ้เจ้าเอเรืองศักดิ์น้อยสินนิวัฒน์นะเพชรลุ่งจังหวะฝีมือเหมือนกันแต่ต่อยแคนชัยต้องเดินเข้ามาเพราะแคนชัยมันไม่เดินนะเดินแล้วไฟที่ผ่านมาเดินเข้าล่องเลยโดนน็อกเลยยก3นะครับวันนี้ต่อยกันใหม่ทีก็ยังไปแคนชัยเหมือนเดิมนะครับรอบที่2ชอบโยธาฤทธิ์นะน้ำตาเดือดกับทางด้านของลุ่งเรืองเล็กผัดแพ้พัฒนากันมานะครับผมยังชอบลุ่งเรืองเล็กแต่ว่าน้ำตาเดือดต่อยที่ราชดำเนินเสือมันดีเพราะมันเป็นมวยเดินนะครับเสาโทกับเจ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 เข้าไปก่อนแข้งซ้ายเนี่ยผมบอกให้หนักที่สุดในประเทศในเวลานี้แข้งซ้ายหน้าเวทนี้น้ำหนักนี้นะแข้งซ้ายของเจเจเนี่ยเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเสาโทเนี่ยดาวลงมานะครับแอดเทวดานะครับชอบไก่ปลาครับบูคองซื้อขายนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวติดตามได้สดนะครับสวัสดีครับ